ดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนวันนี้จะแกงหอยจ้า แกงแบบตำเด้อมีพริกมีกระเทียมมีกระชายมีปลาทูจ้าตำไปเลยพ่อบ้าน หอมแดงพร้อมพี่น้อง หอยเราก็สับเรียบร้อย ตัดก้นตัดก้นพี่น้อง ตัดก้นเรียบร้อย จ้าไปแล้วจ้ากะทิของเราไปข้างหม้อเลยเด้อข้างเตาข้างเตามันข้างหม้อพี่น้องเคี่ยวกะทิให้มันแห้งก่อนเด้อพี่น้อง รอสักครู่เสียงก็มีแต่เด็กน้อยเตะบอลเด้อพี่น้องเด้อ รบกวนแหน่เด้อจ้า เสียงพ่อบ้านก็ตำโป๊ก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  เบ้ยลืมเปิดพี่น้องเอ้ยลืมเปิดแฟลช พริกแกงเราก็ตำเสร็จแล้วจ้า พี่น้องปั่นละเอียดประมาณนี้แหละพี่น้องเสียงขวดโคก เสียงขวดโคกนี่ก็กินขาดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย รอให้กะทิแตกมันก่อนเด้อ รอกะทิแห้งสักครู่จ้า โอ้จะตกบ่ลมคือแห้งแท้ คลิปแตกมันแล้วก็ใส่พริกแกงไปเลยพริกแกงที่เราตำไว้พี่น้อง คั่วให้มันหอมๆก่อน มาเฮ็ดคือข้าวปุ้นนั่นล่ะพี่น้องคือข้าวปุ้นบ้านกูยบุรีรัมย์แหม คือบ้านซวยน่ะนะทุกคน หอมแล้วทุกคนโอ้ยเสียงเด็กน้อยคือสิม่วนเนาะ จะปรุงไปในตัวเลยเด้อผงนัวจ้าขาดบ่ได้ เกลือเล็กน้อยพี่น้อง หอยเราก็เตรียมเรียบร้อยพี่น้องใส่ไปเลยไปเลยจ้า เรียบร้อย โคเร่เลยพี่น้องโคเร่เลย เราไม่ต้องใส่น้ำนะพี่น้องเพราะว่าหอยมันออกอยู่แล้วน้ำ ใส่ ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบกะเพราเด้อพี่น้องมันสิหอมเผ็ดเผ็ดจักหน่อยปิดฝาสักครู่พี่น้อง โอ้ คุณพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า น้ำออกมาเยอะเลยพี่น้อง ขนาดไม่ได้ใส่น้ำเลยพี่น้องนี่ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า ใบกะเพราม่วงหอมหอมพี่น้องหอมกะทิ หอมใบกะเพรา ปกติบ้านเฮาบางเทื่อเขาก็ผัดเอาพี่น้องผัดใส่ใบกะเพราจั่งซั้นนะ มันก็แซ่บคือกันพี่น้องจุบกินเล่นๆนะแม่ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะพี่น้อง ต้องกะทิกะทิแบบนั้นนะจั่งสิหอมดีกะทิสดนะแม่ที่เขาคั้นให้เราน่ะนะพี่น้อง อ่าทุกคนฝากคลิปมาเด้อพี่น้องกับแกงหอยจูบจ้ามื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวน่ะกำลังเดือดเลยพี่น้องเอ้ย